สวัสดีครับมื้อนี้มาชมสวนครับผม ปลูกช่วงเดือนมิถุนา2563ครับ เดือนนี้ก็กุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาอีก 3-4 เดือนก็สิครบปีครับสวนนี่ ปลูกบักสีดาไว้ก็ได้เป็นหน่วยแล้วครับ เมื่อกี้มี2หน่วยก็เก็บไปแล้วหน่วยหนึ่ง นี่ครับ ได้กินหมากกินผลแล้วครับผมเริ่มออกดอกออกผล บักม่วงก็เป็นหน่วย หญ้าหกแน่เพราะว่า กลับมาดูแล อาทิตย์ละเทื่อ นี่ครับผม บักม่วง ออกดอกต้นน้อยๆนะครับพาดอกเซ่เลย พามาชมสวนครับอัปเดตตอนที่ว่ามาขุดเสา ช่วงเมษา เสาล้อมรั้ว นี่บักม่วงออกดอกแล้ว ดอกยางงามเลยครับผม อันมี พันธุ์ มหาชนก กับ บักม่วง พันธุ์ น้ำดอกไม้ครับผมเอากินหน่วยสุกมันแซ่บดีช่วงบักม่วงออกเลยไปซื้อกิน มาหดน้ำ หดน้ำตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วครับตอนนี้ก็8 โมงแล้ว2 ชั่วโมงยังไม่ได้ทั่วอยู่ครับ ปลูก พื้นที่ประมาณ3 งานครับผม ปลูกป่าปลูกผลไม้ มาชมสวนครับ อัปเดตอันนี้ก็เป็นเสา ไม้อนุรักษ์มักต้นไม้ก็หาไม้ตาม บ้านเฮานี่แหละครับมาเฮ็ด เพิ่นว่าโอ้ ซุมื้อนี้เป็นเสาปูนหมดแล้วแต่ว่า ผมก็อยากอนุรักษ์ไว้มีหญ้าแฝกครับซื้อหญ้าแฝกมาปลูก หญ้าแฝกมาปลูก หญ้าแฝกก็มีนี่สิไปขยายกอ ไปปลูกบ่ต้องไปซื้อหญ้าครับต่อไปนี่ คนหญ้าแฝกนี่ไปปลูกอยู่บ้านได้เลยผมเฮ็ดโคกหนองนาอีก 1.3 ไร่ครับอันนี้3 งาน มีอย่างแน่ครับมามือน้ำกันกล้วยครับกล้วย กล้วยก็มีกล้วยหอมทองกล้วย น้ำว้าครับนี่ก็สิมี บักพร้าวบักพร้าวหาต้นครับมักกินบักพร้าว แต่ว่าส่วนมากสิได้แต่ไปซื้อครับก็เลยว่าสิปลูกกินเอง ผักอีตูผักซีลาวบักเขือเทศครับนี่บักเขือเทศดกคัก นี่ต้นมะฮอกกานีปลูกน้ำกันได้หมดครับนี่ อันนี้ผู้เฒ่ามาปลูกไว้ครับนี่กาไว้ บักมี่ครับขนุนขนุน บักมี่ก็มักกินบักฮุง บักฮุงกล้วยนี่ผมมักบ่ขาดสวน เลยเอามาเป็นอันดับแรกครับมึงมะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ ดกคัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับมึงหน่วยมะเขือเทศ มีแทบทุกงาก็ว่าได้ครับ ช่วงนี้น้ำกำลัง น้ำค้างกำลัง ถึงน้ำค้างถึงน้ำหด กำลังเกาะผิวงามครับเป็นแต่กัดกล่อมดีครับเมื่อกี้กินบักซีดาไปหน่วยหนึ่ง ฝรั่งกิมจูกินไปหน่วยหนึ่งโอ้หวานกรอบครับปลอดสารพิษนี่กินแบบสบายใจปลูกเองกินเอง ครับมีบักเขือก็สิเพียหลายแน่บ่เป็นหยังครับ กินได้เท่ากินได้ ส่วนมากที่ฝากพี่น้องครับเก็บปลูกกินเองฝากพี่น้องบ่ทันได้ถึงขายครับผักอีตู ใส่แกงใส่ออมไป หอมแบง หอมแบงก็งามครับมีไฮไลท์ อยู่ครับ โอ้ยเหยียบไปผักเสียนเจ้าของได้ผักเสียนมาถุงหนึ่งมากะ น้ำพี่ตองครับสนับสนุนจากกาฬสินธุ์ครับผม ผักเสียนพี่ตอง ปลูกไว้น้ำแปลงเลย แปลงผักหลายๆอย่าง นี่ต้นหอมก็งาม ผักชีลาวกับแจ้เหรอครับผักชีลาวใส่ออม นี่ครับให้ไล่บักพริกครับ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนคักบักพริกครับพี่น้องโอ้บักพริกมันคักไปเนี่ย บ่มีเพียบ่มีเมี่ยงเลยวันนี้แม่ มึงครับผมตำเจียว ตำเจียว ดุกคักดุกนี่ จนสิผ้างากองหมดแล้วครับมาเอ็นหมดละมึงต้นน้อยๆมึงเนี่ยโอ้ยมันแดงจึงคืงครับต้นนี้ ครับมาปลูกปลากินหยังครับคำตอบครับ ปลูกปลา ปลูกปลาได้กินหยัง นี่ครับมึงบักพริกบักพริก อันนี้บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเพราะว่า พื้นที่ว่างยังอีกหลายนะครับนี่พื้นที่อยู่ในสวนปลานี่ อันนี้เฮ็ดเฉพาะตามกำลังใกล้น้ำประปาใส่น้ำประปายังบ่ทันได้มีระบบน้ำบาดาล ครับสวนน้อยๆนะครับ สวนน้อยๆลงได้ทุกอย่างครับเขือเทศบักพริกพืชผักสวนครัวเฮาล่ะครับผักอีตูต้นหอม สะระแหน่ มี โอ้ยแน่นหนา แนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง กินอาหารให้เป็นยาครับนี่ ยามมื้อเช้ามาสูดบรรยากาศอันนี้มะฮอกกานีครับ มะฮอกกานีกับบักข่าโมง มะฮอกกานีมะข่าโมงนี่ใหญ่ๆนี่ ทางนี้ก็สิเป็น มะเขือเทศครับ เขือเทศอู้หน่วยใหญ่ครับ พาพี่น้องมาไกลๆกัน เขือเทศจักบ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับนี่เบิ่งนี่หน่วยมะเขือเทศ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนครับ โอ้ยว่ามัน บักแอปเปิ้ล มึง จักพันธุ์หยังครับพี่น้องผมก็บ่ฮู้จักคือกัน ผู้เฒ่าปลูกไว้ก็งามครับเพิ่นมาหดน้ำให้ ดูแลให้ บ่ได้ไปหาซื้อกินยากไปเก็บฝากพี่น้องมายามก็เอาผักปลอดสารพิษนี่แล้วก็ฝาก กล้วยนี่ กล้วย น้ำว้า มากินกล้วยน้ำว้าครับ ยามมื้อเช้ากินกับกาแฟกับกล้วยหอมทองครับนี่ก็จะเป็นกล้วยหอมทองพะยูงนี่เป็นพืชที่โตเร็วที่สุดเด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากปลูกต้นไม้อยากปลูกต้นนี้อย่างดีเมืองพะยูงครับบ่ทันได้พอปี เมืองครับเปรียบเทียบใส่กัน เปรียบเทียบใส่กันกับต้นอย่างอื่นนี่ต้นพะยูงนี่ ใหญ่ส่ำต้นขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็กนี่ก็ใหญ่เร็ว พวกยางนาก็บ่ปานใดครับ เมืองพริกครับพี่น้อง พริกป่านี่เก็บกินได้ตลอดครับ นี่ดกคักทุกต้นเลย บ่ว่าต้นบ่มีต้นแมงต้นเพลี้ยเลยครับพี่น้องคนนี้โอ้ยบักพริก อ่อนซ้อนบักพริก ที่สำคัญนี่ครับ สิ่งที่ดี คลุมฟางครับผมคลุมหนาเลย คลุมกันหญ้ากันหยังนำ ฟางบ้านเฮานี่แหละครับเฟี้ยงนี่แหละ บ่ต้องไปเผาครับพี่น้องอย่าไปเผาเด้อเสียดาย เป็นประโยชน์มากมายครับผม เป็นประโยชน์มากที่สุดเลยเฟี้ยงนี่เป็นปุ๋ยบ่ต้องไป หาซื้อปุ๋ยบ่ต้องไปหยังครับตอบโจทย์ได้ครับ เฟี้ยงนี่ เฮ็ดเกษตร หา ปุ๋ยหาหยังตามบ้านเฮานี่แหละครับ อาศัยหดน้ำอาศัยคลุมฟางงามๆเนี่ยครับผมเบิ่งแปลงนี้ครับ แต่ละแปลงครับกินบ่หวาดบ่ไหวครับถ้าสิกินนี่มะเขือเทศนี่ หน่วยนี่มึง โอ้อ่อนซ้อนมะเขือเทศครับพี่น้องมึงนี่เอ้ย มึงครับผม เกษตร ความสุขบ้านเฮาเริ่มลงทุนด้วยการเอาใจใส่ลงทุนบ่ได้หวังกำไรครับเฮ็ดที่เฮ็ดนี่บ่ได้หวังว่าสิขายบ่ได้หวังเอากำไรว่าสิหวังเอาทุนคืนมันเป็นการสร้างความกดดันให้เจ้าของครับ หวังอย่างเดียวคือเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮ็ดแล้ว ได้อยู่กับธรรมชาติ กินอย่าง ที่ปลอดภัยสบายใจ อยากหยังก็ปลูกอันนั้นครับนี่แปลงอันนี้ก็ ฝั่งนี้ ยังบ่ทันได้ลงหยังสิมีข้าวโพดครับตอนนี้ ก็เลยบ่หนาแน่นคือจังฝั่งด้านบนที่อยู่ใกล้คนแหน่หน่อย ทางข้างเพิ่นก็เป็นไร่นาครับเป็นทุ่งนา อยู่นอกทุ่ง อันนี้ยางนาอายุส่ำกันครับก็ปลูกพร้อมพะยุง พะยุงก็มีต้นน้อยต้นใหญ่บ้างครับอันนี้ก็ ประดู่ครับนี่ประดู่มีต้นนี้ที่เหลือ โอ้ประดู่ก็งามครับพี่น้อง ประดู่แต่ว่าเพิ่นอยากเป็นไม้สูงเลยประดู่ อันนี้ ประดู่ที่ปลูกนี่ บ่แตกพุ่มคือพะยุง พะยูงนี่แตกสามง่าสี่ง่า อันนี้ผมบ่เน้นแต่งสวยงามครับ ผมเน้นเอาเป็นธรรมชาติครับ ให้ต้นไม้เพิ่นใหญ่เลย เพิ่นอยากใหญ่แบบใดคือเฮานี่แหละครับ คือคนเฮาก็อยากมีชีวิตที่เป็นอิสระของตนเอง หาอยู่หากินตามที่มักเลยครับ แต่ว่าก็อยู่ในการที่บ่ไปเบียดเบียนต้นอื่น คันออกไปหลายก็สิมีแต่ตัดแต่งนิดหน่อย อันนี้ตะเคียนครับ ตะเคียนทอง คือบ่ได้ปลูกเพื่อสิว่าสิให้มันตรง เพื่อสิใช้ดัดมันผิดธรรมชาติ ผมบ่เฮ็ดแบบนั้น ผมสิปล่อยเลยครับ ตามธรรมชาติเลย คือธรรมชาติคงสิให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเฮา ธรรมชาติสิสอนเฮาเองว่าต้นไม้เขาเป็นแบบใด เฮาต้องเข้าใจเขาว่าเขามักแบบใด เขาเจริญเติบโตของเขาเองได้ครับ แต่ว่าเฮาก็ช่วยดูแลเขา ในเมื่อที่เขายังอ่อนแออยู่ คือยังเด็กน้อย เฮาต้องดูแลเขาจักหน่อย นี่ยางนาครับผม ยางนาก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการที่มันเกิดในพื้นแผ่นดินนี่หลายจักหน่อย เพราะอยากเก็บเห็ดครับ ต่อไปก็อยากเก็บเห็ดนี่ครับ ที่อาจสิบ่หลายครับ แต่ว่าก็ตอบโจทย์ได้ เอาไว้คร่าวๆส่ำนี้ครับ มึงยางนาต้นหนึ่งที่ว่าเอามา ยางนาต้นนี้นี่สิอยากใหญ่เนี่ยครับผม ครับ ซื้อต้นใหญ่มาครับ สูงกว่าหมู่เลย สิส่ำต้นยูคาที่เพิ่นจะปลูกไว้ตัดขายแล้วครับ ด้านหน้าก็มีพะยูงใหญ่ สวนทางนี้ก็สิไกลคนแหน่ ก็สิฮกแหน่หน่อย ครับ คร่าวๆครับ อัปเดตยังบ่ทันถึงปีเด้อครับ สวนนี่ นี่ก็สิเป็นผักอีหุ่ม แกงใส่ปลาย่าง ของแซ่บดีต่อสุขภาพครับนี่ นี่ครับ เสียงนกเสียงกา ลงมือทำคือคำตอบครับ ตามแนวพ่อหลวง บ่ต้องไปพึ่งสารเคมี บ่ต้องไปตั้งโจทย์ว่าเจ้าของต้องผลิตเท่านั้นเท่านี้ เฮ็ดแล้วสิขายให้ผู้ใดบ่ต้องคิดย้านครับผม กินก่อนน่ะ เพราะว่ากิน เพราะจั่งใดเราก็ซื้อกินอยู่แล้ว เฮาบ่ต้องไปคิดหลาย จั่งใดเราก็ต้องซื้อกินอยู่แล้วครับ นี่ยังมะเขือนี่ ปิดกินได้เลยนี่ ผมก็สิปิดกินเลยครับ มื้อเช้านี่ซิมหมดทุกอย่างครับ ผมซิมหมดทุกอย่าง มื้อเช้าก็ซิมฮอดไอ้บักสีดา ครับผม มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ <laughs> กล้วยนี่ฝังฝนแฮง รอลุ้นคักเด้อกล้วยนี่ โอ้ย สร้างหน่อยครับ มื้อนี้ก็สิได้สิแนวกินยามมื้อเช้า เช้าๆแบบนี้ สำหรับมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ